สบายดีพี่น้อง สบายดีพบกับน้องครีมสาวลาว19เด้อพี่น้องมื้อนี้แต่งตัวก็สิแบบต่างแต่ละมื้อแน่นอนมื้อนี้เราได้ไปงานดองพี่น้องถือบัตรเชิญเนาะ ในหมู่บ้านเลยพี่น้องเป็นรุ่นเอื้อแต่ว่าหลินกินน้ำกันตอนสงกรานต์พี่น้องเคยเห็นหน้าเด้อพี่น้องไปลุ้นนำกันเด้อว่าแม่นไผ อันเอาผัวเอาเมียเนาะ <laughs> ว่าสิไปถ่ายอัน แห่เคยก็บ่ได้ไปพี่น้องตอนนี้ประมาณ8:30ถ้าสิไปประมาณ9โมงเขาจะนัด10โมงในซองเนาะ ก็สิไปถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ไปถ่ายบรรยากาศสาวๆแต่ละวงซะแหลเป็นมือกลองหายตอนนี้นะเพิ่นว่าอันยังบ่มีรถไปเนาะ
ถ้าพี่ใหญ่มันกลัวมันรถมาก่อน
ประมาณจักโมงแหละ11โมงเนาะสิไปเนาะ
11 โมงประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวสักครู่สิไปถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อตอนแห่เคยก็บ่ได้ไปซ้ำเพราะว่าเราตื่นสวยแต่งหน้าบ่ทัน <laughs> จนเขาเจ้าแห่เคยไปแล้วพี่น้องแต่งตัวก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องใส่เสื้อลุงไหมธรรมดา บ่ได้ใส่เสื้อไหมมันอยู่ยากพี่น้องมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ดีเนาะฝนตกพี่น้องจะได้เฮ็ดปวกออกแล้วเฮ็ดปวกนะ
อยู่ยาก
มื้อใดเราสิไปนั่นแหละ
ออกบางบ่อน
ออกบางบ่อนเนาะ
ถ้าละออกหลาย
แม่นใครแต่บ่แดดพี่น้องใครแต่บ่ฮ้อน
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อน่าสิแม่นงานสุดท้ายของปีนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องผู้สาวงู <laughs> โอ้ยแม่นเสือได้ <laughs> ผู้สาวหาบ่เสิร์ชนะสามสาวอ่ะส่งโอ้ สุด
โซจู
อ่ะปอนเด้อปอนเด้อ
ปลาแดงแล้วคืออม
ไอ้ปลาปีน้ำมาเนี่ยอ่ะ ขวดหนามีเด้อพี่น้อง
มันอีกแล้ว เมาเด้อมันนี้เด้อหยุดเด้อมันนี้เด้อหยุดหานเด้อ
ป้าอันนี้นะหับนะ
อันนี้ตัวนี้ตัวเนี้ยมึงละ
อ่ะยิ้มยิ้ม ยิ้ม
แล้วกูอมเขากันนะ
ไอ้หน้ายิ้มแน่ โอ้เด้อ
ขออันนั้นเด้อ
คนละพี่น้องจอกหับ ซัพพอร์ตเนาะหาไอ้นี่นะ
จะไปได้เป็นแดนญี่ปุ่นน่าจะได้เป็นแดนญี่ปุ่นเฮาแล้ววันนี้
เรา ให้เธอซื้อมานะโซจู โซจูเออบ่หูน้ำเด้อ
บ่ฮู้เด้อ
พออีตุงเมื่อย เป็นได้แบบนี้
แซ่บ ไอ้เปล่าคิโซนะ เบียร์ลาวเบียร์ของคนลาวคนจริงใจ จริงใจอยู่บ่ล่ะ
ยกเว้นข่อย
โอ้ ได้ใจ แม่อยู่ยาวเลยอยากเข้ากล่องเลยแท้ อยากเข้ากล่อง
ท่วมเข้าไปเต้นท่วมเข้าไปเต้นพุ่นมันแดดอ่ะ
บ่หูอยู่จะอยากเข้ากล่องนะ
ไอ้บ่โซจูนะ
สบายดีพี่น้อง อันนี้ก็มาพร้อมเนาะอัน สครีมเนาะ
ตอนนี้ก็มาหอดงานแล้วเนาะพี่น้อง
กันบัตเตอร์จะกับมีกันเนาะ ที่เตอร์ที่มาใส่
อันนี้
ขอบใจเด้อ
เอ้ย เงียบนะแม่
เอาไปอีกแน่เนี่ย
ลงเรือเลยเนาะ
แบง
นี่เนาะบรรยากาศฮะ มีข้าวปุ้นเด้อ
มีหอยน้ำเนาะ
แกงมักผักบ่นี่นะ
เคยกินไหมเบียร์
นี่เด้ผู้สาว
ป้าเฮ้ยถือใส่หนังมันกันหลายกันเราบ่มาขอบใจเด้อ
ยิ้มแน่ซักออละแต่ ซักออละแต่ยิ้มแน่
โอ้ยกำลัง
เห็นแต่หนาเก่า คิดว่าจะแต่งงานดอกมัน
เป็นพีดี เต้นเมืองตั้งกันมานั่งตั้งบ่ถือ
ผู้นี้แพ้ผู้นี้แพ้กับผู้นี้ ผู้นี้แพ้กับผู้นี้อ่ะ
ไปพี่จะบ้า สบายพี่น้องปอกพกเลยปอกเงาปอกไปเขาเอาร้ายเลย
ไอเบี้ยได้ขนาดนะ สู้ได้พี่น้อง
เสียใจนะอีใส่หนังกูลายสั่งแกงขอบคุณใส่หนังได้หลายน่ะ มาเห็นว่ามาวันนี้
มีซอยจุนะ อ่ะกินกิน บ้า
เฮ้ยจะทุก
ซอยจุ
เลย
จุนะแม่อ่ะ
มีแต่ดีเลย
อ่ะพี่ไปเอาหรือ
มีแต่ดีเตาใส่
มาซุป
ใหญ่เป็นสองเนี่ย
กินโซ่เนี่ย ซอยจุ นี่ หลาบหลาบหัว
เฮ้ยเตาตั้งมีเตา อยากกินน้ำแดง เฮ้ยเกียร์จอกมา
อันนี้คือกับปุ่นพี่น้อง อ่ะสู้มาเป็นมือกล่องนะ นี่คือลาบหัว
เออเก็บหมดที่ตา
เจ้าไหนไปเถอะ
สบายดีหา
นี่เนาะพี่น้องของกินในงานก็สิมีกับปุ่น ลาบงัวแกงซีด อะไรก็มีซอยจูนำ อายุแน่มาแน่ ห้องเพลงไปไหมหอ พี่น้องไม่ได้กินกับปุ่น เคยกิน ปุ่นมันไว้เคยกินบ่
สาวหัวตี
อันนี้คุณป้าจะแปลก
เนี่ยลูกยาไปอ้าวทุกไผ่อย่างนึง
ไงนะอายุด้วย
33จ้า
เอาเลย3ไปแล้วพี่น้อง38
30กินเจียว 2 3 3 2นะ
เดียวด้วยนี่
เฮ้ย
ไปเริ่มเป็นแขน นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศ อันช่องเขาจะยังบ่ทันเลยมาส่งหลายเนาะทางบุญบอลเฮ็ดกิน ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องยังบ่เห็นเจ้าสาวออกมาอยู่ เห็นแต่เจ้าบ่าวอายุ
เห็นแต่เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวป้ายแดง ว่าเรื่องเลทเงินปีหน้ามาดูเจ้าสาวน่ะ เออ นี่เนาะพี่น้องเจ้าสาวป้ายแดง นี่เฮือนบ่ เจ้าสาวป้ายแดง อันนี้กับแม่ปู่ป้ายแดง ไว้ลงนะ ลงเลยเงินนะ
ใช่
ตายโหบแล้วพี่น้องเจ้าสาว จะคนแล้วไปนะ
ไปเบิร์ดยังเนี่ย
อันนี้ละนางยี่น้องจะบ้า
เดี๋ยวเป็นอย่าโทษซับไป
นี่แต่บุษาวพี่น้องอันนี้ลูกซอง เลข3 3 3บอกเดี๋ยวนะอันอยู่3 3 3 3 18เนาะ
สองบอกผัวหนึ่งเด้อผัวสองเด้อ
บรรยากาศ ตำหมักฮุง ตุ้งหมักห้ำ สาวตำหมักฮุงพี่น้อง
ซีมเด้อ
อู้ปลาร้านะ ใส่พอตอนกระปู ก็แซ่บ ป้า ตำหงตำหงพี่น้องตำหงตำหงจ้า ตอนหงก็จะฝากไว้เรียบร้อยเนาะ
กูเคยบ่มีกระถินเนาะ
ขอละเมอน้ำเพลงแห้งเลย
แต่อาจารย์มันในซองอ่ะ
ขอละเมอน้ำเพลงแห้งเลย
โอ้ยอยู่บักฮาวมันเป็นคนจัดเพลง
ไปเถอะเปลี่ยนเพลง ป้าจะสิเพชรแห้งเลยเนาะ ได้แต่ว่ามีแต่บักพริกพี่น้องนะ บักเพชรบักพริก มีคนมา
เก็บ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 
กินตำหงเด้อพี่น้อง พี่น้องตำหงเด้อ
เก็บไปเก็บเก็บไปเก็บไป
อู้ตำหงแดง
อาจจะได้กิน
พี่น้อง ตำบักหุ่ง จุให้เบิ่งนะ
คำนี้อยู่ให้พี่น้อง
เพื่อพี่น้องอะ แซ่บบ่ แซ่บ สุดยอดเลย พี่น้อง พี่น้อง ลูก ลูก บิ๊กไบค์ ลูกชายเพิ่นนะพี่น้องเนาะ บ่ถ่ายให้ โดย เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวทางหน้า ไห้นำจ้า ใส่กระตุ้งเลย บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์ แนมหน้ามาแน่ เพิ่นได้ลูกแล้วพี่น้อง
อย่าแปรผัน
เจ้าสาวไป
จนวันแก่เฒ่าลงไป
เจ้าบ่าวไว้นะ
ทรัพย์สินเงินทอง ขอจง
และ
น้อง
มาทีหลัง
แม้
เจ๊ดาว
ลูกหญิงชาย
กินให้เบิ่งแน่
ด้วยปฏิภาณ บัดนี้ทั้งสอง
เรียกเข้ามา
สมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้ว แม้นยามพลั้งพลาดผิดไปอภัย
เขาเจ้าบ้านสองกำลังมาพี่น้อง คนในบ้านเมือแล้ว
จงยึดมั่นต่อคำขวัญผัวเดียวเมียเดียว
ขอบคุณ ลาบ กินโซ่ด้วย อ่ะ กินโซ่ กินน้ำ
ผู้ใดฮู้ตัวว่าผู้งาม ขอเสียง
แซ่บบ่ ก็แหลมานำหลังพี่น้อง กินกับปุ้น
อย่าใจ อย่าหลายใจเด้อ ฮู้บ่น้อง
กินอ่างได้เลยทางนี้นะ กินได้ทุกที แซ่บอยู่
ทุกแลงเศร้า
ได้เดียวพ่อเดี๋ยวคือนะ
แอวน้อง แอวน้อง
แมงวันก็มา
บ่
อะไรครับ
มีนะ
จุยแล้วพี่น้อง งานจูเด้อบ่แม่นงานดอง งานจูแม่นงานดองแต่ใส่แห้งเลย
แล้วแล้วแล้วตามมาใช่นะ
โอ้ย
มาไว้เนี่ย แล้วล่ะ มาละ
กินนะแม่ งานจูเด้อบ่แม่นงานดองพี่น้องงานจู
อีน่า อีคำสบายอีหลี
วิปอก
ตายนะหมักซ้อนนะเฮ้ย
โอ้ยขี่ไปทูเป็นนี่น้องเอ้ย
เออแต่ตีมันแตกได้
ชินดิฟแด้
พี่น้องมาเฮือนเจ้าบ่าว อันนี้บ่แม่นเจ้าบ่าวอันนี้แม่นนางห้องทุกนะ ให้มาน้องเพลงสาวเสียงควงหายเพราะว่าเพลงอื่นมันติดลิขสิทธิ์อ่ะจัดไป เพื่อนเจ้าบ่าว อันนี้
ถึงแดนดินอันแสนฮักแพงของภาษาลาวผู้อาจหา
แม่เต้
จังสาวสวยงามเหลือเกินเชิญและเชิญไอ้ทหารพนักงานทั่วหน้าเชิญมาแวะยามสาวเสียงขวางมาแวะเบิ่งจากมือจากลา
ไปไปเต้นทำมันนะ ไปเลย
ย เมื่อฮอดยามเขาในนาเขียวงามอุ่นทุ่ง ตะวันตน
เอ้ยอยากหัวดิ
ให้ฟ้าเขียวอุ่มคือนูนฟู ใครบ่ยอมบ่สาววันเฮาจังมันเก่งแท้นะ เฮ็ดนาก็ได้ไปดำเลียงก็เก่ง
เฮ็ดนาก็ได้ เกต
สาวเสียงขวางจิตใจพอใส ดังน้ำยวนท่วมลิ้นไหลแย อยู่กองลุงแฝดลุงพระที่วอนหน้าอ่อนซอนเป็นสาวกองร้อนแดนกองหอยที่สองมือมีแฝด
สาวหนาหาน
พวกเพื่อนแอบวิสาทหารเพื่อต้านทานกับโจรอากาศอเมริกา โอ้สาวเสียงขวางสาวหวานเฮาสมที่เป็น ยิ่งหนุ่มลาวที่ลาทานสมเป็นลูกหลานของประชาชน
ยกโป้ได้กว่า
เหมือนลูกแอ่นดินเกิดทุกเมืองลาวน่าฮักแท้
พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเทือนแล้วเนาะฮะ เดี๋ยวนี้ประมาณ12โมงพี่น้องบ่ได้กินจนทำดอก ดองกันหน่อยๆนะพี่น้องเนาะดองในบ้าน เขาจะว่าอ่ะเขาจะเห็ดบ่ใหญ่นะพี่น้องว่าแต่เอื้อแต่น้องเนาะมันกันเลยแบบลองตอกแตก <laughs> กินจนอิ่มพี่น้องเอ้ยไปกินจนอิ่มฮักกะมาสำหรับคลิปนี้การสิฝากไว้บรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อแต่เป็นแขกรับเชิญเนาะยังบ่ทันได้เป็นตัวจริง <laughs> มันยังเหลืออยากเป็นเจ้าภาพเลยเด้อเพิ่นว่าพี่น้องสิหางัว3ตัวเลย <laughs> พอกันมากินมาเด้อพี่น้องนี่เนาะเฮายังทาสีเฮือนเฮาอยู่เนาะตกแต่งเฮือนอยู่พี่น้อง อันเด้ เพิ่นทาสีจักสีแดงเพิ่นน่ะ สีแดงบ่แม่นเฮือนจ้ะนะ มาลุ้นกันว่าสีเพียงสีหยังเนาะแม่ อีดีมถ่ายคลิปอยู่
พี่น้อง
ดีมถ่ายคลิปไว้อยู่บ่
สีแดง สีเทา
สีเทาเพิ่นว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย.